สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ มาพูดถึงมาร์ติเนลลี่กันหน่อยก็แล้วกัน ผมเนี่ยได้ดูเกมที่บราซิลพบกับชิลีมา แล้วก็หนึ่งในนักเตะของ arsenal นะครับ มีอยู่ 2 คนในสนามวันนี้นะก็มีกาเบรียล มากาเยสนะครับที่เล่นเป็นเซนเตอร์ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือตัวของมาร์ติเนลลี่ ย้อนไปนิดนึงกันแล้วกันมาร์ติเนลลี่เราพูดถึงฟอร์มเขามาโดยตลอดว่าการเล่นขึ้นเกมทางซ้ายของมาร์ตี้นั้น drop ลงไปผมเชื่อว่าแฟนๆ arsenal หรือคนที่สนใจเกมของ arsenal ก็คงรู้สึกเหมือนกันว่าเกมรุกฝั่งซ้ายของ arsenal ไม่เทียบเท่ากับฝั่งขวาแล้วมาร์ตี้เองก็ดูเหมือนกับ drop ลงไปด้วยในเรื่องของ performance ส่วนตัวหรือการเล่นจังหวะการเล่นต่างๆของเขา วันนี้ผมก็เลยไปนั่งคิดถึงมาร์ตี้ในวันที่เขาเก่งเหลือเกินแล้วก็ทำไมเกมของมาร์ตี้ถึงหายไป ผมพอจะได้คำตอบบางอย่างมาแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดก็ได้แต่นั่นคือในมุมของผมแล้วก็อยากจะคุยกับทุกคนในเรื่องของมาร์ติเนลลี่นี่แหละครับก่อนจะไปถึงจุดนั้นผมขออนุญาตฝากพี่ๆด้วยนะครับที่ อยากจะสนับสนุนผมนะก็ได้ตามเลยนะครับ QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยขอบพระคุณมากๆนะครับ อย่างที่พูดกันไปนะอย่างที่พูดกันไปแล้วก็เราพูดกันมาโดยตลอดว่าช่วงหลังๆมา 1-2 ฤดูกาลเนี่ยอย่างเห็นได้ชัดเลยว่าเกมรุกของ arsenal โดยฝั่งของมาร์ตี้นั้น ดู drop ลงไป สิ่งหนึ่งที่มาร์ตี้ยังให้กับ arsenal ได้ณปัจจุบันนั่นก็คือเรื่องของเกมรับที่เพิ่มเข้ามาแล้วเขาก็ลงมาช่วย arsenal ได้หลายครั้งเหมือนกัน ย้อนกลับไปในวันที่มาร์ตี้ยังคงผลิตสกอร์ให้กับ arsenal แล้วมีผลงานค่อนข้างดีเลยนั่นคือผมว่าน่าจะเป็นในปี 2021-2022 ฤดูกาลนั้น หรืออาจจะ 22-23 ประมาณเนี้ยผมว่ามันจะอยู่ประมาณเนี้ย เราเห็นเลยนะครับว่ามาร์ตี้นั้นเฉิดฉายแค่ไหนถามว่าทำไม ฝั่งซ้ายของ arsenal นะครับณตอนนั้นเนี่ยยังคงมีสามเหลี่ยมให้อาร์เตต้ายังใช้งานสามเหลี่ยมทางฝั่งซ้ายของ arsenal อยู่ หลังของ arsenal ยังคงยืนเป็น4ถึงแม้ตัวของซินเชนโก้เนี่ยจะหุบเข้ามาข้างในแต่ว่าคนที่ขึ้นไปเล่นเนี่ยเป็นหมายเลข8นะตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัวของซาก้าเนี่ยเล่นแตกต่างจากตัวของเดคลันไรซ์ณปัจจุบัน เล่นแตกต่างกันนะครับเพราะว่าเดคลันไรซ์เองนั้นเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษแล้วที่สำคัญฟูลแบ็กซ้ายของ arsenal ไม่ได้เติมขึ้นไปเหมือนกับในยุคก่อน เติมเนี่ย overlap เห็นบ้างนะครับช่วงนัดที่ผ่านมาเราเห็นเหมือนกันว่าคาลาฟิลี่ก็พยายามจะ overlap ขึ้นไปแต่คนที่จะลงมาเชื่อมให้มันเป็นสามเหลี่ยมมันไม่เกิดขึ้นมันก็เลยกลายเป็นอยู่มี2คนนั่นเองณปัจจุบันนะครับแต่ย้อนกลับไปวันนั้นเนี่ยมีทั้งตัวของเคซุสเองก็ออกมาช่วยด้วยเราจะเห็นเสมอนะครับว่าเคซุสนั้นถ่างออกไปเล่นทางฝั่งซ้าย มาร์ติเนลลี่เองเลยมีโอกาสในการหุบเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วไปทำอะไรบางอย่างหรือจะเล่นชิ่ง 1 2 3 ก็ได้เพราะว่ามีซาก้ารอเอาบอลอยู่ด้วยเหมือนกัน ชาก้าณตอนนั้นเนี่ยผมว่ายืนเป็นหลักให้กับฝั่งซ้ายกับอาร์เซนอลได้ดี ผมเชื่อหลายๆคนจำภาพนั้นได้ครับจำภาพที่มีชาก้าอยู่ในเป็นมิดฟิลด์หมายเลข8อยู่ในทีมแล้วผมรู้สึกว่าเกมทางซ้ายเนี่ยมันยังคงมีสามเหลี่ยมให้อาร์เซนอลได้เล่นอยู่ มาร์ตี้เองก็เลยมีพื้นที่ให้เขาได้เล่นฝากบอลแล้วไปได้ นั่นคือความเก่งของเขา การฝากบอลแล้วไปแล้วมาร์ตี้ใช้ความเร็วแล้วมุดเข้าไป 1 2 3 หรือแม้กระทั่งโยกทีหนึ่งแล้วก็ตัดเข้าขวาไป แล้วยิงกดด้วยขวาหรือปั่นโค้งนั่นแหละ คือ ประตูที่เราตามหาจากมาร์ตี้ ถามว่าทำไมวันนี้ผมถึงอยากพูด เพราะมันมีจังหวะหนึ่งในเกมบราซิลกับชิลีอ่ะผมเชื่อว่าถ้ามีคนดูอยู่จะเห็นเหมือนผมก็คือมาร์ตี้ค่อยๆลากไปครับ ถึงแม้จะมีนักเตะชิลีขวางอยู่2คนมาร์ตี้กระชากตัดเข้าไปข้างในได้ ก่อนที่จะบดด้วยขวา บอลมันไม่เต็มเท้านะครับ ถ้าเต็มเท้าเนี่ยผมว่าใส่สกอร์รอได้เลยเหมือนกันกับจังหวะการกระชากเข้าไปในกรอบเขตโทษของมาร์ตี้จังหวะนี้ นี่คือลูกเก่งของมาร์ตี้ครับ แต่บทบาทที่เล่นกับอาร์เซนอลมันแตกต่างออกไปหลังจากในปี 2023 อาร์เซนอลเองเปลี่ยนวิธีการขึ้นเกมไป เพราะเกมรุก ถ้าไม่ได้เกมรับจะมีปัญหาขึ้นมาทันทีอาร์เซนอลมีบทเรียนครับ คือถามว่าอาร์เซนอลผิดขนาดนั้นไหม ผมมองว่ามันก็ไม่ถึงขั้นแบบผิดถูกชัดเจนอะไรขนาดนั้น แต่ว่า นี่มันคือ for team ครับ คือสิ่งนี้มันคือ for team จริงๆ ลดบทบาทเกมรุกทางฝั่งซ้ายลงเพื่อที่จะทำให้เกมรับของอาร์เซนอลมันแน่นขึ้น เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเกมรุกของอาร์เซนอลนะตอนนั้นมันหวือหวาก็จริง แต่อาร์เซนอลก็เสียประตูนะครับ เกมรับไม่ได้เหนียวแน่นเหมือนกับในดังในปัจจุบันหรือก่อนหน้านี้ก็ตาม กลายเป็นว่าต้องลดบทบาทฝั่งซ้ายของมาร์ตี้ลง และไปขึ้นเกมก็คือเอาทางฝั่งของซาก้าเนี่ยเป็นหลัก ส่วนแกรนิต ชาก้าเนี่ยพอออกจากทีมไปไอ้สามเหลี่ยมที่เคยทำได้ดีของมาร์ตี้ก็ถูกลดทอนออกไป และที่สำคัญศูนย์หน้าอย่างเกรซุสเอง ถ้าออกทางออกมาเล่นก็จะเล่นกันอยู่แค่2คน หมายเลข8คนใหม่นั่นก็คือถ้าก่อนหน้านี้อาจจะเป็นปาเตยืนแล้วก็ให้ไลซ์ยืนบ้างมีเมริโนมาสลับบ้าง นี่คือเกมที่มันเกิดขึ้น ถามว่า ไรซ์เนี่ยทำตัวเป็นคนที่ไปเชื่อมเกมกับมาร์ตี้ไหมไม่ครับเขาแค่อาจจะไปรอเอาบอลจังหวะหนึ่งเท่านั้นเองแต่สุดท้ายครับตัวของเดคแลน ไรซ์เองก็จะหุบเข้าไปในกรอบเขตโทษคือสอดตัวเองเข้าไป เพิ่มมิติในการเล่นเป็นศูนย์หน้าหรือแม้กระทั่งทำเพิ่มโอกาสในการทำประตูเพราะอะไรครับเพราะว่าก่อนที่เกโคเรสมาในยุคปัจจุบันนะครับตอนนั้นเนี่ยอาร์เซนอลใช้ตัวของไคฮาวเวิร์ตเป็นศูนย์หน้าแล้วมันไม่เพียงพอฮาวเวิร์ตเองปะทะกับคู่แข่งไม่ได้อย่างที่เราทราบกันไปไม่ว่าจะเป็นร่างกายก็ตามชนกับแนวรับของคู่แข่งก็กระเด็นกระดอนไปเหมือนกันเก็บบอลได้ยากมากดังนั้นอาร์เซนอลก็เลยเพิ่มผู้เล่นเข้าไปในกรอบเขตโทษมากขึ้น คราวนี้แหละครับมาร์ตี้โดดเดี่ยวเลยและมาร์ตี้ไม่ได้หุบเข้าไปเหมือนกับที่ตัวของเดคแลน ไรซ์ทำสิ่งที่มาร์ตี้ทำก็คือถ้าเขาขึ้นไปสุดแล้วครับแล้วเกมรุกดูจากท่าทีแล้วไม่มาทางฝั่งเขาเขาจะถอยเตียงลงมานิดนึง แล้วรอจังหวะเล่นเกมรับนั่นคือมาร์ตี้ณปัจจุบันที่เราเห็น ถามว่ามัน คือถ้าพูดถึงในแง่ของนักเตะผมก็รู้สึกว่ามันก็ดูโหดร้ายกับมาร์ตี้ด้วยเหมือนกันทั้งที่ พอวันนี้ผมเห็นมาร์ตี้เล่นอ่ะมันมีหลายจังหวะที่ผมรู้สึกว่าเขาทำได้ดีนะครับเขาทำได้ดีนะครับมีจังหวะการแปะบอลที่ดีไปกับบอลได้เก็บบอลได้ไปได้ทั้งที่ก่อนหน้านี้ผมยังรู้สึกเลยว่าเอ้ยมาร์ตี้เองพอไปอ่ะแล้วมันดูโดดเดี่ยวแต่ว่าวันนี้ที่เล่นกับบราซิลอ่ะเขาทำได้ดีนะครับเพราะว่าบราซิลเองครับมีสามเหลี่ยมให้กับมาร์ตี้เล่นนั่นคือการมีการฝากบอลมาร์ตี้เองไม่ต้องพาบอลไปเหมือนในกรณีของอาร์เซนอลณปัจจุบันเราเห็นชัดเลยนะครับพอมาร์ตี้ได้บอลเนี่ยคาราฟิโอลี่เติมขึ้นไม่ทัน มาร์ตี้ตัวของคาราฟิโอลี่ก็จะคุมเชิงอยู่ตรงกลางสนามมากกว่าที่จะวิ่งอ้อมหลัง overlap ตัวของคาราฟิตัวของมาร์ติเนลลี่ขึ้นไปแต่บางจังหวะเท่านั้นที่ตัวของคาราฟิโอลี่จะเติมขึ้นไปในลักษณะนั้นแต่ไม่ได้เติมเป็นสม่ำเสมอไม่ได้เติมเป็นนิสัยอะที่แบบเฮ้ยพอมาร์ตี้จับบอลเนี่ยเราจะรู้เลยว่าตัวของคาราฟิโอลี่วิ่งอ้อมหลังไป 1ณปัจจุบันเนี่ยผมรู้สึกว่ามาร์ตี้ต้องใช้ความคิดเยอะขึ้น ความคิดของผมคืออะไรคือทุกครั้งที่มาร์ตี้จะต้องออกบอลเนี่ยเขาจะต้องมองซ้ายมองขวาก่อน เสมอ แล้วพอเมื่อไหร่ก็ตามที่บอลมาถึงเขาแล้วเขาอยู่คนเดียว เขาก็ต้องใช้ความเร็วไปข้างหน้าพอใช้ความเร็วไปข้างหน้าเนี่ย คือถึงแม้จะมีเพื่อนวิ่งมาก็ตามแต่หางตามันมองไม่เห็นหรอกครับเพราะมองไม่ทัน บอลก็ต้องมองแล้วเหลียวไปนิดนึงเนี่ยไม่เห็นใครเนี่ยแสดงว่าไม่มีใครแล้วแล้วเขาต้องทำเองพอตัดสินใจทำเองบางครั้ง ก็ไปแล้วมันก็ไปสุดทางก็คือโดนชนโดนเบียดแล้วล้มลงไปอย่างที่เราเห็นบางครั้งพยายามจะเก็บบอลก็เรียบร้อยโดนชนโดนกระแทกเหมือนกันและบางครั้งจะไปแล้วพอล็อกมาได้ปุ๊บตัดสินใจยิงเองแต่เพื่อนวิ่งเติมขึ้นมาแล้ว นี่คือจังหวะที่ผมรู้สึกว่ามาร์ตี้เป็นให้เราเห็นหลายครั้ง แฟนๆทุกคนจึงรู้สึกกับมาร์ตี้ว่าไม่ไหวแล้วมาร์ตี้ฟอร์มหายไปบ้างมาร์ตี้ drop ลงไปมาร์ตี้ไม่ใช่มาร์ตี้คนเดิมไม่ใช่มาร์ติเนลลี่ที่เรารู้จักกันอีกแล้วซึ่ง ผมก็คือหนึ่งในนั้น ผมคิดเหมือนที่ผมพูดมาเลยผมรู้สึกว่ามาร์ตี้เองหายไปแต่ถ้าเรามองกันจริงๆเกมทางฝั่งซ้ายของอาร์เซนอลไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิม ผมก็เลยไม่ได้แปลกใจว่าทำไมตัวของอาร์เตต้าถึงไม่ได้ตัดมาร์ตี้ทิ้งออกจากทีมไปแล้วก็นำผู้เล่นปีกคนใหม่เข้าสู่ทีม แต่ต่อให้เป็นทอสซาก็ตามก็ยังเล่นไม่ได้เหมือนกับที่เราเห็นหรือแม้กระทั่งก่อนหน้านี้ตัวของกาเบรียล เฆซุสเองพยายามที่จะออกไปเล่นทางด้านฝั่งซ้ายเขาถ่างตัวเองออกไป มิติในการเล่นของกาเบรียล เฆซุสในการเล่นเป็นกองหน้าผมรู้สึกว่า เคซุสเองก็สร้างมิติให้กับมาร์ตี้ได้เล่นง่ายขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นบราซิล connection ก็ได้แต่ผมรู้สึกว่าคู่นี้พอเล่นด้วยกันแต่ว่ามันก็ขาดไปอีกคนนึงก็คือสามเหลี่ยมของอาร์เซนอลฝั่งซ้ายมันหายไป ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้ากลับมาจะเป็นยังไงแต่ณปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นตัวของเกคเรสหรือโยเคเรสที่เราเรียกกันเนี่ยผมแค่รู้สึกว่าถ้าเขาถ่างออกไป ห่างออกไปช่วยตัวของมาร์ตี้และให้มาร์ตี้หุบเข้าไปข้างในแล้วมีไรซ์มาลองแล้วมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมได้เหมือนเดิม แต่ ขอย้ำว่าแต่นั่นมันยังไม่ได้เกิดขึ้นณปัจจุบันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตจะเป็นยังไงกับรูปแบบการเล่นนี้ที่มันจะเกิดขึ้นหรือสิ่งนี้อย่างที่ผมพูดไปเมื่อตอนต้นคลิปว่านี่หรือคืออาจจะเป็นเรื่องของการ for team ก็ได้ มาร์ตี้รับบทบาทหนักมากนะครับไม่ว่าจะเป็นคำวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในและนอกสนามเลยผมรู้สึกว่ามีสูงอยู่แล้วในเกมรุกทางฝั่งซ้ายของอาร์เซนอลที่มันไม่ได้เฉิดฉายเหมือนกับในยุคก่อนที่มาร์ตี้ทำกับอาร์เซนอลได้ดี ผมก็เลยนั่นแหละผมก็เลยมานั่งคิดแล้วผมก็เลยมานั่งมองเกมจริงๆว่าตอนนั้นน่ะที่มาร์ตี้ทำได้ดีกับตอนเนี้ยที่เกมมันหายไปอ่ะผมรู้สึกเลยมาร์ตี้โดดเดี่ยวจริงๆ เวลามาร์ตี้ได้บอลนะครับจะโดน กองหลังฝั่งตรงข้ามเนี่ยหนึ่งคนและฟูลแบ็กอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นกองกลางเข้ามาบีบเขาสุดท้ายมาร์ตี้อาจจะต้องคืนบอลแต่ถ้าคืนไม่ได้เพราะบอลมันต้องไปข้างหน้าสิ่งที่มาร์ตี้ทำปัจจุบันเนี่ยอันนี้ผมคิดเองนะผมรู้สึกว่าสิ่งที่มา อาร์เตต้าอยากได้จากมาร์ตี้นั่นก็คือการพาบอลกินแดนขึ้นไป จะมากจะน้อยก็พาบอลกินแดนขึ้นไปเข้าสู่แดนของคู่แข่งอาจจะ cross บอลเข้าไปได้ไม่ได้หรืออาจจะเปิดแล้วติดคู่แข่งแล้วออกหลังไป ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ไอสิ่งเนี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยขนาดนั้นกับอาร์เซนอลแต่มันกลายเป็นว่าช่วงตั้งแต่มาดูเก้เข้าสู่ทีมผมรู้สึกว่าถ้าจะเอาแบบนี้มาดูเก้ดูแล้วสามารถทำได้ดีกว่ามาร์ตี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าบอลจากการ cross ด้วยซ้ายของมาดูเก้ทำได้ดีกว่ามาดูเก้กระชากบอลเข้าซ้ายแล้วก็ cross บอลเข้าไป แต่ส่วนมาร์ตี้ครับพอกระชากบอลเข้าไปเขาต้องตบเข้าขวาก่อนที่จะ cross บอลเข้าไป ถ้ามาร์ตี้ฝืนเปิดบอลด้วยเท้าซ้ายอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง1คือไม่แม่น2บางทีลูกออกไปทางด้านข้างปลิ้นหลังเท้าบ้างอะไรบ้างอย่างที่เราเห็นกันไปแต่ณปัจจุบันเราไม่ได้เห็นลูกในลักษณะที่มาร์ตี้เองมีเพื่อนวิ่งอ้อมหลังไปดึงกองหลังคู่แข่งไปให้แล้วมาร์ตี้เองเลี้ยงตัดเข้าไปข้างในแล้วกดด้วยขวาบอลสวยๆงามๆแบบนั้นของมาร์ตี้ไม่ได้เกิดขึ้นเลย เพราะอะไร เพราะฟูลแบ็กฝั่งซ้ายของอาร์เซนอลไม่ได้ขึ้นมาในลักษณะนั้นกลายเป็นว่าฟูลแบ็กฝั่งซ้ายของอาร์เซนอลนั้นหุบเข้ามาอยู่ตรงกลางมากกว่าซะเป็นส่วนใหญ่จะขึ้นมา ในจังหวะที่อาร์เซนอลต้องการอะไรบางอย่างจากฟูลแบ็กนั่นแหละเข้าถึงเติมขึ้นมา แต่ถ้ามันเป็นเกมปกติก็ไม่ได้เวลาที่มาร์ตี้ได้บอลจะแตกต่างจากฝั่งขวาของอาร์เซนอลสังเกตนิดนึง เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวของซาก้า บูกาโยซาก้าได้บอล ที่เล่นกับโอเดกาด2คนถึงมันตันก็จริงแต่คนที่เติมขึ้นมาเป็นสามเหลี่ยมเป็นทิมเบอร์ พอทิมเบอร์เติมขึ้นมาอาร์เซนอลกลายเป็นสามเหลี่ยมที่มันเล่นแล้วมันดู มันดูเพลิดเพลินเลยเคาะเคาะกันไปแล้วบอลก็ทะลุช่องกันไปด้วยการจ่ายเหนือของโอเดกา ซาก้าเองก็หลุดเข้าไปแล้วก็ทำอะไรบางอย่างอาจจะจบสกอร์ด้วยตัวเองหรืออาจจะโยนเข้ากลางหรืออาจจะเปิดแล้วเรียกเข้าไปให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นคือสิ่งที่เราเห็น นั่นคือสิ่งที่เราเห็นและถ้าเกิดเพื่อนเติมไม่ทันตัวของไคฮาวเวสก่อนหน้านี้ก็ออกมาเล่นร่วมกันมาทำให้มันเป็นสามเหลี่ยมที่สมบูรณ์ได้อีกทั้งที่ฟูลแบ็กอย่างเบนไวท์เองอาจจะไม่ได้เติมขึ้นมาในวันที่ก่อนฤดูกาลที่ตัวของทิมเบอร์เจ็บไปและกลายเป็นเบนไวท์ที่เล่นเป็นประจำมันก็จะมีสามเหลี่ยมแบบนี้เกิดขึ้นแล้วข้างในมันหายไปครับ ข้างในมันหายไปเราก็เลยเห็นเดคลันไรซ์เข้าไปข้างในในกรอบเขตโทษมากขึ้น นั่นคือวิธีการเล่นของ arsenal ผมก็เลยว่าถ้าเอากันแบบพูดกันแบบ พูดกันเลยอ่ะผมรู้สึกว่าก็น่าเห็นใจเหมือนกันน่าเห็นใจมาร์ตี้เหมือนกันก็อยู่ที่ตัวของมาร์ตี้เองอ่ะแต่ผมว่าส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาของมาร์ติเนลลี่ตอนนี้นั่นก็คือจังหวะการตัดสินใจครับ ผมรู้สึกว่าถ้ายิ่งเล่นนานอ่ะไอการเล่นแบบนี้ของมาร์ตี้กับ arsenal มันจะทำให้เขายิ่งใช้เวลานานในการเล่นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปอีก มันแตกต่างนะครับแตกต่างกับตัวของซาก้าเองก็ตามพอบอลถึงเขารู้แล้วโยกทีนึงแล้วก็ไปเลย แต่มาร์ตี้เองอะครับหนึ่งเขาต้องมองหาเพื่อนก่อนเวลาเสียไปแล้วนะครับต้องมองหาเพื่อนก่อนอย่างที่สองพอมองหาเพื่อนไปแล้วแล้วโอกาสที่เขาจะกระชากไปตั้งแต่ต้นมันก็หายไปผู้เล่นที่รูปร่างแข็งแกร่งและสูงใหญ่กว่าตัวของมาร์ติเนลลี่ก็จะเข้าหาเขาแล้วก็จะโดนฉกโดนแย่งไปหรือบางที พอเล่นช้าทุกอย่างมันจะช้าไปหมดเลยกลายเป็นพอมาร์ตี้เก็บบอลได้ก็คืนย้อนกลับไปอาจจะเป็นเดคลันไรซ์ที่มารอเอาบอลหรือคาลาฟิโอลี่ที่มารอเอาบอลบอลก็จะโดนก็จะถ่ายจากฝั่งซ้ายของมาร์ติเนลลี่ก็อ้อมผ่านตรงกลางไปแล้วก็ไปขึ้นทางขวาเหมือนเดิมครับทางขวาก็ไปมุดกันอยู่ 3-4 คนนั่นก็ไปทำอะไรบางอย่างสุดท้ายก็อาจจะได้ประตูบ้างหรือไม่ได้ประตูหรือออกหลังไป เกมมันก็เป็นอยู่แบบนี้แหละครับ ถามว่าทำไมผมถึงอยากพูด เพราะผมรู้สึกว่าพอผมเห็นมาร์ตี้เล่นแบบนี้แล้วมันดูค่อนข้างขัดใจ แล้วก็แต่จริงๆพอมาเล่นกับบราซิลอะ เราเห็นเลยว่ามาร์ตี้ยังมีของอยู่มาร์ตี้ยังมีของอยู่ยังเล่นร่วมกับเพื่อนได้ไม่ได้ชนโดนชนหัวทิ่มหัวตำ แต่บางจังหวะ คือมันมีอยู่ลูกหนึ่งครับที่พอบอลมาถึงผมรู้สึกว่าถ้าใครได้ชมเกมวันนี้เราจะเห็นเลยว่าพอมาร์ตี้ได้บอลนะครับแต่มันจะมี ผู้เล่นของบราซิลคนหนึ่งครับวิ่งอ้อมหลังมาร์ติเนลลี่ไปแล้ว อ้อมหลังไปแล้วอ้อมหลังไปแบบไกลมากอ่ะแล้วตัวของมาร์ตี้ครับเขาเก็บบอลกับตัวนานเกินไป เก็บบอลนั้นแล้วก็โดนตัดเกมตรงนั้นน่ะทั้งที่ คือผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผู้เล่นบราซิลคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะใครแล้วเขาก็เหมือนกับชี้ไปว่ามีเพื่อนวิ่งอ้อมไปแล้วทำไมไม่ออกบอลไปทำไมถึงเลือกเก็บบอลไว้กับตัว แต่สิ่งหนึ่งเข้าใจได้คือผมรู้สึกว่าบอลมันมาอยู่ตรงหน้ามาร์ตี้ก็จริงแต่ถูกกองหลังของคู่แข่งเนี่ยเข้าชิดแล้ว แต่ผมคิดแค่ว่าผู้เล่นของบราซิลอาจจะรู้สึกว่ามาร์ตี้เองสามารถทำอะไรได้ดีกว่านั้นนะกับการที่ยืนแล้วพิงบอลแล้วบังบอลไว้จังหวะนี้ อย่างที่ผมบอกไปครับ พอการเล่นแบบนี้ของมาร์ตี้กับอาร์เซนอลมันติดตัวเขาไปอ่ะเพราะเขาต้องใช้เวลาเพราะว่าเขารู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนกับวันที่เขาอยู่กับอาร์เซนอลแต่ว่าในทีมชาติบราซิลมันไม่ใช่แบบนั้น เกมรุกฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาของบราซิลณปัจจุบันอ่ะผมรู้สึกว่า balance ดีพอเกมรุกฝั่งซ้ายเกิดขึ้นนักเตะของบราซิลจำนวนหนึ่งอ่ะครับเขาก็จะเข้ามาเล่นช่วยกับมาร์ตี้เล่นเป็นสามเหลี่ยมกันแล้วก็มีฟูลแบ็กที่วิ่งอ้อมหลังไป นี่คือเกมของทีมชาติบราซิลแต่ในเกมของอาร์เซนอลมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยครับเกมรุกฝั่งซ้ายมันเป็นเกมที่นักเตะต้องเก่งมากๆต้องเอาตัวรอดเก่งมากๆแล้วกินแดนคู่แข่งได้เลี้ยงเก่งเอาบังบอลได้เสียบอลยากแล้วเลี้ยงตัดเข้าในไปได้อีก สุดท้ายอ่ะผมว่าคนที่ทำได้ดีกว่ามาร์ตี้ก็คงเป็นเอเซ่แหละเพราะเอเซ่หนึ่งรูปร่างเขาสูงใหญ่แล้วก็ไปกับบอลได้ดีแล้วจังหวะการเล่นการพลิ้วเขาชอบ cut in ตัวเองเข้าไปข้างใน นี่ก็อาจจะเป็นอย่างหนึ่งก็ได้นะที่ผมมองว่าเอเซ่มาก็อาจจะทำให้เกมรุกฝั่งซ้ายของอาร์เซนอลดีขึ้นแต่นั่นแหละครับ มันก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะเดี๋ยวเราคงต้องไปตามดูกันแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดกับมาร์ตี้จริงๆถ้ามีโอกาสหรือแม้กระทั่งอยากจะพูดกับแฟนๆของอาร์เซนอลเหมือนเดิมเหมือนคลิปก่อนหน้านี้ ที่ผมเพิ่งพูดไปว่าผมอยากให้ใจดีกับเขาหน่อย พอผมมานั่งคิดดีๆอ่ะผมก็ยังรู้สึกเลยว่าถ้ามันเป็นไปในลักษณะเนี้ยซึ่งมันเกิดขึ้นจริงๆนะครับคือถ้าใครแฟนๆอาร์เซนอลก็ได้ลองไป คิดดูก็ได้ครับหรือแม้กระทั่งพูดไปตามหรือไปหาดูอะไรที่มันเก่าๆก็ได้ผมแค่รู้สึกว่า คือมาร์ตี้ก็ for team อ่ะถ้าพูดมาถึงตรงนี้มาร์ตี้ก็ for team อ่ะที่ไม่ได้งอแงอะไรไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ย บอสผมอยากย้ายทีมผมรู้สึกว่าผมเล่นไม่ได้เลยผมอยากเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นมาร์ตี้ก็ลงไปทำหน้าที่ของเขาครับ ลงไปทำหน้าที่เขาจนครบตามที่ไม่ว่าจะเป็นอาร์เตต้าต้องการหรืออะไรก็ทำตามหน้าที่ตัวเองได้ดีแล้วช่วงหลังๆอย่างที่เราเห็นว่ามาร์ตี้เองมี speed ในเรื่องของการเพิ่มเกมรับเข้ามา ก็น่าเห็นใจครับสำหรับผมนะพอมาถึงตรงนี้ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างเห็นใจมาร์ตี้แล้วก็โอเคแหละ ในวันข้างหน้าผมก็ไม่รู้กันว่าอนาคตกับอาร์เซนอลหรือแม้กระทั่งตัวมาร์ตี้เองจะอึดอัดแค่ไหนอ่ะคืออย่างที่ผมพูดไปอ่ะว่าวันนี้ผมรู้สึกเลยว่ามาร์ตี้ยังมีของอยู่ในฐานะที่เขาเป็นปีกแล้วยังดีอยู่เลยอ่ะของมันยังดีอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้ใช้งานในลักษณะนั้นอ่ะผมก็แค่รู้สึกว่าตัวเขาเองอาจจะรู้สึกอะไรไหมก็ ก็น่าคิดเหมือนกัน น่าคิดกับทางด้านของมาร์ติเนลลี่กับอาร์เซนอลด้วยเหมือนกัน แต่สำหรับผมหลังจากนี้ไปผมก็รู้สึกว่า ผมจะดูมาร์ตี้เล่นด้วยความเข้าใจแล้วกัน หรือแม้กระทั่งเกมรุกทางฝั่งซ้ายของอาร์เซนอลก็จะดูด้วยความเข้าใจกันแล้วกัน อยากให้เป็นแบบนั้นกับทุกๆคนกันแล้วกันนะครับ ก็เลยอยากจะมาอัปเดตกันแล้วก็พูดคุยกับทุกคนในประเด็นเรื่องของมาร์ติเนลลี่ที่วันนี้ผมได้ดูเขาเล่นที่ทีมชาติบราซิลที่พบกับชิลี แต่ไม่แน่ยังไงทุกคนผมว่าเชื่อไปหาดูกันได้นะครับ แล้วก็อาจจะได้เข้าใจมาร์ตี้มากขึ้น ใจดีกับพ่อหนุ่มคนนี้เยอะๆกันแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปว่ากันนะครับในเกมต่อๆไปที่มาร์ตี้ได้ลงสนามเดี๋ยวเราไปเอาใจช่วยเขากันแล้วกัน อัปเดตไคฮาวเวิร์ตสักนิดหนึ่งแล้วกันฮาวเวิร์ตเองก่อนหน้านี้ที่มีข่าวเรื่องของเจ็บไปตั้งแต่นั้นที่เกมกับแมนยูก็น่าจะเป็นข่าวดีของอาร์เซนอลด้วยก็ไม่น่าจะเจ็บยาวไม่น่าจะเจ็บยาวก็อาจจะเป็นช่วงเดือนตุลา ช่วงเดือนตุลานะครับก็อาจจะ คิดว่าน่าจะกลับมาพร้อมๆไล่เลี่ยกับซาก้าก็เป็นช่วงที่ยากสำหรับอาร์เซนอลอยู่ดีแต่ว่าก็อยากจะให้ผ่านไปได้แล้วก็วันใดที่นักเตะอาร์เซนอลกลับเข้าสู่ทีมครบครันพร้อมหน้าพร้อมตาอาวุธหลากหลายให้กับอาร์เตต้าได้เลือกใช้งานผลงานของอาร์เซนอลก็คงจะลงตัวเยอะขึ้นกว่านี้เดี๋ยวรอติดตามแล้วก็อัปเดตกันแล้วกันมีอะไรให้พูดคุยกันเดี๋ยวเราพบกันนะครับก่อนแล้วก็จะจากลากันไปเองเนี่ยผมก็ขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมนะครับในเรื่องของการสนับสนุนนะครับผมได้ตามช่องทางที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ QR code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยขอบพระคุณมากๆนะครับ Enjoy ครับ